เวลาแล้ว เตรียมตัววา
ตรงนี้เลย ตัดที่พุ่งก่อน บ้านไม่แตกดอก
เอา
บอกตาใหญ่ไง
อือหือ
เดี๋ยวนะ
พันเทพพันเทพ
น้ำนะออกเลยนะ
โอ้ย
โอ้ เร็ว
โอ้กูว่าหมด
เดี๋ยวไม่ ให้มึงถ่ายทอดสดเลย
ถ้ามองมาไม่เห็นรถเมื่อกี้อะไรเงี้ย มาไปสิแล้ว
เฮ้ยน้ำมันมีอยู่
ไอ้นี่ก็บอกดนเลย
น้ำมันถึงเมืองเลย
วิ่งเนื้อปลาเลี้ยงเนาะ
เอายัง
เลี้ยง
เดี๋ยว
คุณฟันเตรียมไอ้ที่ใส่ปลาดียังเนี่ย
เดี๋ยวเอา
โอ้
โอ้
วันนี้แตกดีเว้ย
สุดยอดสุดยอด
โอ้พี่โอ้ลูกพี่หวานเท
ขี่กันแล้ว
ขี่กันนู่นแล้วมันปลาคงไม่อยู่แล้ว รถน้ำเนี่ยตรงนั้นน่ะ
ดีเอารถน้ำมาด้วย
น้ำมันเหไว้ทำไม
เฮ้ยอย่าต้องอัพนะเว้ยอย่า
เต็มรถ
หวานไว้แช่ไว้นะ
เทไว้นี่เลยมันเข่า
มาหรือเปล่าให้ผมหวานบ้าง โอ้ปลาใหญ่ลากเทไปแล้วนู่น
เช้ามีสิบแล้วอีก
จำที่ดอก
ติดไหม
ติดบราซิลอยู่
เอาตัวแรก เร็วเบิกร่อง
เอาควันแหก่อนเอาควันแหก่อน นั่นไงปลามีรุ่นนี้แหละ
เฮ้ลูกพี่เต็มเลย
นี่โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ร่วง
ปลาดุกก็มี
พ่อไก่ที่ผมเลี้ยงในกระบะปูนอยู่ในนี่แหละ
พอๆกับปลาในหม้อผมเลย
นั่นไงลวดน้ำ โอ้ย
แมน
แม่น
โห
ปลามันเข้าอย่างเยอะแต่มันเช้าไม่ติด
เยอะเลย
ขาวไม่ติดหรอ
นี่มีแต่ปลาดุกกับพี่เหรอ
วางไว้แบบนี้
อ๋อ
นี่
นี่นี่แล้ว
น้ำนี่แรง
อ๋อมีปลาช่อนเนี่ย
เลย
มีช็อตนี่เหรอ
ท่านก็ปล่อยลง
เรียบร้อย กินรถน้ำแทนเลย ใหญ่อยู่ดิลูกใช้เอามาทั้งกองเลยเนี่ย นั่นไง
ยก
รถน้ำ เอารถน้ำขึ้นก่อนบอกว่าให้ลื้อขึ้นก่อน
ผมว่าจะวานเอารถน้ำแล้วพี่ไม่ได้เอาปลาเราเอารถน้ำขึ้น
กล้าจับไหมดูดิ
โอ้ยไม่เป็นไม่เป็น จับเป็นไหมปลาดุกอ่ะ
ไม่เป็นปลาดุกจะไม่เป็นพี่
แต่ปลาดุกนี่มันไม่แข็งหรอกพี่
ฮะ
มันแข็งไม่มีไม่ได้ตัดหน้า
เอาเหรออะไรดูที่แทงอะ
ลองลูกนา
โอ้ย
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
ดุกนาแทงเหรอ
โอ้ยปลาดุกนามันแรงอันนี้ปลาดุกบิ๊กอุย
อย่าแฝงชื่อมาดูนาแล้วกัน
และไอ้ดุกทะเลที่เราไปจับกันนะ
ใช่ไหมพี่อันนี้ดุกบิ๊กอุยหรือเปล่า อันนี้บิ๊กอุยที่สีน้ำตาลเนี่ย
เออเสียน้ำตาล
บิ๊กอุย
อ๋อ
แข็งไม่มีพิษ
แทงก็เจ็บอ่ะ
ไม่มีพิษนิดเดียว
เพลง มึงดูดิ
ใช่ปลาดุกนาร้องไห้เลยไม่เหลือ
เดี๋ยวต้องลื้อก่อน
หาขี้ควายมาเผาใส่ลงมัน
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ว่า
ปลา ขนาดยกขนาดนั้นยังอยู่เลย
ปลานี่มันโง่บอกตรงมันโง่จริงๆ
ไอ้ปลานี่
จะไปไหนกันนะมันนอนแค่นี้
มันตอบไม่เป็น
เออมันตอนมันเป็น
อีตอนไม่เป็น
อ๋อจริงดิ
มึงก็ลองดูว่า
เออจริงดิ
เข้าไปนู่นหมดแล้วมันมีน้ำ
มันนี้ไม่รอดหรอกพี่วันเนี้ย
ไม่โน่นหรอกเดี๋ยวเราขึ้นให้หมดก่อนค่อย
ไอ้นี่เอาควันแหเฉย
ไหนเหลูกพี่คือไหมน่ะ
สรุปมันติดไหมเนี่ยหรือปลาหลุดมาแล้ว
ยังมีอยู่ตัวสองตัวมีไม่เยอะมันยกขาแหขึ้นไง
ก็นั่นน่ะดิ
มันติดลวด ว่าแม่นเองมีน้ำเลย
เลิกขายหนาวแล้ว
พี่ขึ้นมาพี่มีอยากลงคืนเลยอะไรเงี้ย
นานๆที่แมนโดนน้ำกับเขาเลย
ใช่แหละว่าได้อาบน้ำคุ้มเลยบ่
แม่นลงน้ำครั้งนี้ก็อีกนั่นแหละประมาณวันที่ 5 มกราแหละ
ย้ายวันแล้วบ่
2 อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ได้เจออีกทีหนึ่ง
เฮ้ยไอ้จกมันยังฟังใจอยู่วะแม่งใครตบตูดผมว่าพี่มันนั่นแหละตบ แม่งผมเป็นอะไรเปล่าวะใครตบตูดผมพี่ผมไม่รู้สึกว่ามีใครมาตบตูดเนี่ย
เป็นไร
ถามไอ้แมนดิ
โดนนะ
ได้ไหม
ไอ้เรื่องมันตีตัวมันอะไร
โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้
มันถามพี่แม่งทำไมใครตีตูดผมว่ารู้สึก
ตีนเหมัน
แล้วลบลบลบ
ฮะ เอาตัวนี้แหละเดี๋ยวไปเอาเราก่อน
ตีนเหมันอยู่ข้างบนเลย
เดี๋ยวลื้อให้หมดเลยนะ
โอ้พี่วันนี้ตลาดนัดไหนวะวันศุกร์ ปาสะ
เดี๋ยวลื้อออกให้หมดก่อน
สาวเนี่ยอย่างเยอะนะเมื่อกี้
เดี๋ยวหยุดแล้วพี่ได้จะรื้อแล้วนี่
ลื้อไม่ทำอะไรแล้วหัวแย่ว่าหนาว
นั่นแหละทำฟันเฉย
อ่า
ได้แล้ว